มาจ้าทุกคนวันนี้มามาร์กหน้าก่อนนอนกันนะคะ ตัวนี้เป็นมาร์กหน้าทองคำนะคะ เป็นเอ่อมาร์กที่ เป็นชนิดลอกออกนะคะ เป็นมาร์กตัวที่พี่นุชแนะนำมากๆเลยสำหรับคนที่ เอ่อมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าหมองคล้ำ เอ่อรอยแดง รอยดำจากสิว หรือเป็นฝ้ากระนะคะ แนะนำมากๆเลยตัวนี้ อย่างคนที่แบบเอ่อ ใช้ครีม อะไรมาแบบสารพัดแล้วก็ยังไม่เห็นผลเนี่ยนะ อยากให้ลองเป็น ตัวเนี้ยนะคะ ใช้ตัวเนี้ยก่อนที่จะเอ่อทาครีมบำรุงนะ เพราะว่าตัวเนี้ยนะคะ เนื่องจากเขาเป็นเอ่อ มาร์กแบบลอกออกใช่ไหม ก็คือเขาจะ ทำความสะอาด ผิว อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราล้างตามปกติแล้วนะคะ ทำความสะอาดผิวหมายถึงพวกรูขุมขน <laughs> เสียงแหบเสียงแหบ อ่ารูขุมขนหรือว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่มัน ไม่ยอมหลุดออกนะคะ อย่างเอ่อถ้าอย่างเราอายุน้อยๆเนี่ย ตอนเราอายุน้อยๆเนี่ย เซลล์ผิวเนี่ยมันก็จะผลัดออกตามปกติเนาะ อ่า ประมาณเจ็ดวัน สามวัน เจ็ดวันอย่างเงี้ย เขาก็จะผลัดออกเรื่อยๆ ทำให้ คนที่อายุยังไม่เยอะเนี่ย ผิวเขาจะ ผ่องจะใส กว่าคนอายุเยอะแบบแบบพี่นุชนะคะ <laughs> พี่นุชอายุจะสี่สิบห้าแล้วเนาะ อ่ะ แต่ เอ่อ ตัวช่วยนะสำหรับคนที่แบบ อาจจะแบบมีการผลัดเซลล์ผิวที่ไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวเนี้ยจะช่วยได้เยอะเลย พอเรามาร์กตัวนี้ไปแล้วใช่ปะ แล้วพอเราลอกออกปุ๊บเนี่ย มันจะเหมือนเป็นการทำความสะอาดรูขุมขน แล้วก็เอ่อ ผลัดเซลล์ผิวที่ที่มันควรจะตายแล้วเนี่ยให้หลุดออกนะ แต่ไม่ใช่แบบเป็น เอ่อที่เขาเรียกว่าพวกครีม ลอกหน้าลอกฝ้าอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ ไม่ได้รุนแรงแบบนั้นนะคะ รับประกันว่า ไม่แสบไม่แดงไม่ได้ทำให้ผิวหน้าบางแน่นอนนะคะ เพียงแค่เป็นการทำความสะอาดรูขุมขน เป็นตัวช่วยที่ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกเท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่แบบเอ่อ เป็นฝ้าเป็นกระเป็นรอยดำอย่างเงี้ยนะ พี่นุชไม่ไม่แนะนำเลยที่แบบ ไปลอกไปลอกผิวลอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ แรกๆที่คุณทำเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกดีว่าผิวหน้าคุณเนี่ยมันเออ มันดูใสขึ้น มันดูเอ่อ ฝ้ากระรอยดำอะไรต่างๆเนี่ยจางลงจริง แต่สิ่งที่คุณจะได้ด้วยคือผิวหน้าคุณจะบาง พอผิวหน้าคุณบางแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ปัญหาผิวเนี่ยตามมาอีกเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่แบบ บอกว่าลอกฝ้าลอกอะไรอย่างเงี้ย จากประสบการณ์ที่พี่นุชเป็นฝ้ามานะ เราเคยลองมาแล้ว ปรากฏว่า พอหลังจากนั้นเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่พูดถึงดีกว่า แต่ตัวนี้นะคะไม่ใช่เป็นการลอกผิวแบบนั้นนะคะ เขาเป็นมาร์กนะคะ มาร์กผิวแบบลอกออกนะคะ เป็นตัวมาร์กทองคำนะคะ อ่ะ แล้วมาร์กเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่อ่าจะลอกมาร์กออกนะคะ อันเนี้ยที่พี่นุชแบบไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยสำหรับคนที่แบบ เอ่อมาร์กหน้านะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาร์กแค่นี้ใช่ไหม <laughs> ใช่ปะและหน้าก็จะแบบขาวแค่นี้ตรงคอก็ดำ เห็นไหมพี่นุชมาร์กลงมาที่คอด้วยนะคะ ก็คือให้มันสว่างไปทั่วนะคะ ทั้งหน้าทั้งคอเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลอกลอกเอ่อมาร์กกันตอนที่มาร์กแห้งนะคะ ตัวนี้ทิ้งไว้ประมาณเอ่อยี่สิบนาทีนะคะ ตัวมาร์กเนี่ยที่เรามาร์กก็จะแห้ง เดี๋ยวมาดูกันตอนแห้งอีกทีนึงเนาะ อ่า มาจ้ะเธอแห้งแล้ว มาต่อ อ่าเนี่ยพี่นุชก็จะลอกตั้งแต่ที่คอนี่เลยนะ ที่เราที่เรามาร์กที่คอเนี่ยนะคะ ลอก ลอกในลักษณะเอ่อดึงขึ้นนะคะ ดึงขึ้น ดึงขึ้นย้อนรูขุมขนแบบนี้นะ เห็นปะจะเห็นว่าเอ่อ ลอกออกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าดึงผิวหรือดึงดึงเอ่อขนที่ผิวหน้าเราเหมือนพวกเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เหมือนพวกที่ที่เขาใช้ลอกหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะนี่ อ่ะ เดี๋ยวนะในกล้องไม่ชัดเดี๋ยวขอ ไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือยังเดี๋ยวขอดู ที่กระจกก่อน อ่ะหมดแล้วเกลี้ยงแล้วอ่ะทริคทริคนิดนึงนะทริคนิดนึงที่พี่นุชแนะนำนะสมมุติว่าเนี่ยเวลาที่เราลอกแล้วมันจะเหลือเป็นแบบ อ่าเศษเศษใช่ไหมบนผิวใช่ปะเราไม่ต้องแบบไปดึงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเอาเอาไอ้ก้อนที่เรา เอ่อลอกออกมาเนี่ยทำแบบนี้ เนี่ย จุดไหนที่มันเหลือเป็นอันเนี้ยนะเนี่ย เช็ดอย่างเงี้ยนะเออ เนี่ย ดูดูรูขุมขนดูความเงา นี่เห็นไหม ช่วยในเรื่องของทำความสะอาดรูขุมขนช่วยให้รูขุมขนกระชับนะแล้วก็เหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรเขามีเรตินอลเรตินอลเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เอ่อตัวทองคำทองคำบริสุทธิ์เนี่ยตัวนี้เป็นมาร์คทองคำนะ <laughs> ย้ำทองคำบริสุทธิ์เนี่ยเอ่อเราจะเคยได้ยินกันมานานแล้วนะว่าตัวทองคำบริสุทธิ์เนี่ย เขาช่วยในเรื่องของเอ่อการปฏิบัติผิวลดอาการอักเสบระคายเคืองต่างๆของผิวอย่างพระนางคลีโอพัตราเนี่ยเนาะหรือเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ของคนจีนอะจำชื่อไม่ได้เออนั่นแหละก่อนนอนเนี่ยเนาะเขาก็จะใส่เป็นพวกแบบว่าหน้ากากที่ทำทำจากทองคำบริสุทธิ์อะไรเงี้ยเนาะเพื่อเป็นการแบบเหมือนกับ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ชะลอวัยลดอายุอะไรอย่างเงี้ยให้ผิวหน้าเด็กเนาะอ่ะและหลังจากที่เราลอกออกแล้วก็ไม่ต้องไปล้างหน้านะคะลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อด้วยครีมบำรุงได้เลยนะ ต่อด้วยบำรุงของเราได้เลยนะถ้าเป็นในตอนเช้านะก็ลงบำรุงเสร็จแล้วก็ตามด้วย เอ่อแต่งหน้าหรือกันแดดอะไรได้เลยนะ ตัวมาร์กเนี่ยจะช่วยให้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ ที่เครื่องสำอางที่เราแต่งหน้าเนี่ยมันติดทนมากขึ้น แต่งหน้าแล้วเรียบเนียนง่ายนะคะแต่งหน้าง่ายมากขึ้นนะ นี่อ่ะ เซรั่ม เซรั่มตัวดีตัวเดิมที่นุชใช้มาตลอดนะตัวนี้นะช่วยลดเอ่อริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะทารอบดวงตาได้ด้วยนะคะทาได้เลย แล้วก็เอ่อ เวลาที่เราทาเซรั่ม หรือทาครีมหรือแม้แต่พอกหน้านะคะสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะลืมเลยก็คือบริเวณคอนะคะ ผิวเราจะได้ขาวทั่วเนาะไม่ได้ขาวแต่หน้านะคอดำไม่ไหวนะคะ อ่า ตัวต่อไป จะหมดอีกแล้ว <laughs> จะหมดอีกแล้วนี่ให้ดูว่าใช้เองจริงๆนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็สำหรับคืนนี้นะพี่นุชจะทาแค่ สองตัวนี้นะส่วนตัวเนี้ย อ่าเนื่องจากมาร์กหน้าไปแล้วเนาะก็จะไม่มาร์กตัวนี้นะคะ โอเคไปแล้วนะคะแนะนำเลยตัวนี้นะหนึ่งซองนะคะปริมาณ หนึ่งร้อยกรัมนะคะใช้ได้เป็นเดือนนะ เนี่ย ดูดิ ถุงใหญ่มากนะคะ คุ้มราคาแล้วก็ใช้ดีจริงๆนะคะใครที่เอ่อ ใช้ครีมอะไรมาก็แล้วไม่เห็นผลอยากให้ลองนะคะมาร์กตัวนี้สองหรือสามวันมาร์คครั้งหนึ่งนะคะมันจะเป็นการช่วยเปิดผิวทำความสะอาดผิวให้ ครีมบำรุงที่คุณใช้อยู่เนี่ย สามารถที่จะซึมลงสู่ผิวได้ดีขึ้นนะคะ